กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
ครับ
ช่วงนี้ครับผม ฉ่อยหน้าม่าน
สามน้ามารออยู่แล้วครับ
นี่
ครับ
ผมวันนี้เรื่องอะไรครับคุณแปน
เรื่องมีชื่อว่ามนุษย์ป้าข้าไม่ยอม
โอ้
เฮ้ย คำนี้
คำนี้
มนุษย์ป้ามนุษย์ลุงเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีนะ
ใช่
ไม่มี
แต่พอมีโซเชียลขึ้นมาเนี่ยเขามีการถ่ายแล้วเอามาลงมาเลย
อันตรายนะ
แล้วสุดท้ายพี่เคยเจอนะ
ฮะ
เคยเจอมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงเอ้ยมีเหรออย่างนี้
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยคือคำว่ามนุษย์ป้ามนุษย์ลุงนี่คือมาจากพฤติกรรมแปลกๆที่
นี่ยกอย่างเลยอันนี้เป็นคุณลุงนะ
ครับ
ขับรถมาจอดหน้าร้านขนมจีน
หน้าร้านเลย
แล้วก็เชิญครับปิดประตูปั้งเขาเดินไปตลาด
เอาไม่ได้เข้าร้านพี่
ไม่ได้เข้า เดินไปตลาด แล้ว
แต่จอดรถอยู่หน้าร้านพี่นะ
หน้าร้านเลย
ครับ
เราก็คิดว่า ไปซื้อของเสร็จแล้ว
กลับมาแวะ
ก็คงจะมากินมั้ง เรามองด้วยแง่ดีไงแป๊บเดียวมาซื้อของถือของมาเลย
กลับมา เพียบเลย
เปิดรถ
ปึ๊บ
เอาของเข้า
ปึ้ง มาในร้านแล้ว
เราก็ต้องภาพจะมองของเข้าปั๊บปิดประตู
ปึ๊บ ปึ้ง
เดินเข้าร้าน
ของเข้าปั๊บขาขึ้น
อ๋อ
อ้าว
ไม่ได้มาร้านเรา
เราก็บอกอ๋อคุณลุงมาซื้อกับข้าวแล้วครับ เอ้าข้างหน้าข้างหลังตรงนี้จอดไม่ได้นะครับผมเพราะพื้นที่ผมมันน้อย
ผมอยู่หน้าร้าน
จอดหน้าร้าน
เอาไว้ลูกค้า
อ่ะแล้วเขาว่าไง ใส่หน้าเหรอใส่หน้า
เขาอาจจะมองว่าเราไม่มีน้ำใจ
ไม่มีน้ำใจ
แต่เรามองเรื่องการค้าการขายเนี่ยหน้าร้านมีไว้สำหรับลูกค้าก็น่าจะเหมาะสมกว่า
นี่แหละ
มนุษย์ป้าเป็นอย่างนี้ป่ะ
นี่แหละต้องไปดู
มนุษย์ป้าข้าไม่ยอม
ถ้าไม่ยอม
อ่ะพร้อมแล้วเชิญครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับคุณพระช่วยเสนอฉ่อยอารมณ์ขันรู้เท่าทันสื่อตอนมนุษย์ป้าข้าไม่ยอม
เอ้ยสุภาพบุรุษยอดนักซิ่ง นี่เขาเรียกว่าไอ้ซิ่งวินมอเตอร์ไซค์ เมื่อก่อนเคยร่ำรวยหากกิจการมันสวยก็เลยเจ๊งไป ปี64ขับเฟอร์รารี่เศรษฐกิจไม่ดีเลยขายไป ปี65ผมขับรถเก๋งกิจการมันเจ๊งก็เลยขายทิ้งไป ปี66ขับแท็กซี่ พอมาปีนี้ขับวินมอไซค์ ปีนี้ถ้ามันเจ๋ง คงเหลือแค่ซาเล้งไว้ค้าขาย เรื่องขับขี่ผมดีเด่นหากใครใครได้เห็นแล้วก็ชอบใจ เมื่อวานขับปาดรถขนครกคนขับก็ยังยกหานิ้วให้ไม่ได้ยกนิ้วโป้งทั้งสองข้างแต่ว่ายกนิ้วกลางไม่รู้แปลว่าอะไรนี่ผมขับวินครับคุณลูกค้าใครจะไปก็มาและใครจะมาผมก็ไป ป่านนี้ยังไม่มีใครมา หรือว่ามันตาย
สวัสดีครับพี่วิน
อยู่นี่อยู่นี่โอ้ครับ
ที่ตอนซ้อมอยู่ตรงนี้
โอ้โหต้องมาหาด้วยว่าไง
สวัสดีครับพี่วิน
หวัดดีหวัดดี
ผมจะมาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์
ได้
นี่มอเตอร์ไซค์
ครับผมได้ครับไอ้น้อง
เอ๊ะพี่วินหน้าหมองหม่นสงสัยมีคนขึ้นมากมายใช่ไหม
ฮะ โอ้ยก็เมื่อวานนี้สิน้อง
โอ้ยหูจะแตก หูจะแตก
เมื่อวานนี้สิไอ้น้องคนให้ไปส่งของไกลแสนไกล
ฮะ เหรอ
ให้1,500แต่มันใช้งานหนักให้ไปส่งที่ปักแกเชื่อไหม
อ๋อไปปักธงชัยแหมไกลจริงๆ
มันให้ไปปักกิ่ง
โอ้ยยิ่งไกลใหญ่ โอ้ย
และยิ่งไกลใหญ่
โอ้
มันไม่ยอมเอาขึ้นเครื่องบอกว่าสิ้นเปลืองให้ขับมอไซค์ไป
เอา โอ้ยตายตาย
ให้ขับรถมอไซค์ดูที่เนี่ย
ครับ
ว่าแต่เองไอ้หนูจ๋า
จ๋า
มาหานา จะไหนไป
จะไปไหน
มาหานาแล้วจะไปไหน
อ๋อตัวผมคนภาคเพียร ต้องไปเรียนนะสินาชายนี่
โอ้เด็กเรียนเด็กเรียนดีดีดี
รีบไปอย่ามัวนิ่ง พี่วินรีบซิ่งเดี๋ยวผมสาย
งั้นมาหนูมาขึ้นมอไซค์เลยลูก
พี่วินจ๋าไปเวิร์กพอยต์ฉันจะไปดูฉ่อยแบบดนตรีไทย
อ้าว มาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
รีบไปเลยก็แล้วกัน
เอา
ประเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเขาเลิกไป
โอ้ยป้ามาทีหลังนะครับคุณป้า
นั่นสิ
และจะมาแซงคิวได้ไง
ไม่ถูกแล้วไม่ถูก
ถึงมาทีหลังฉันก็นั่งรถก่อนแล้วแกจะงอนแล้วไปทำไม
แน่ โอ้ยโอเคงั้นผมรอ
อ้าว
ไว้จะบ้าเหรอไม่ได้ไม่ได้
ใช่แล้วครับคุณป้าอย่ามาแซงเด็กน้องยังตัวเล็กๆป้ามาแซงได้ไง
ครับ โอ้ยอย่างนี้ต้องไลฟ์สด
ไม่ได้นะยะไม่
สนอะไร
จะได้สลดแล้วก็จำไว้
ได้แล้วป้า ลงมาก่อน
เอาจำไว้อะไรจำไว้อะไร
นี่
ลงก่อนลงก่อน
เอา อะไร
นี่
เอ้ย
เพื่อนเพื่อนดูให้เต็มตานี่นางป้าจอมวายร้ายนี่ทำตัวมาตีเนียนแซงคิวนักเรียน ทำได้ไง
โอ้
นี่นี่นี่
ยไม่ไหวไม่ไหว
พอเอ่ยไอ้เด็กน้อยวิชายังด้อยเหลือหลายทำมาเถียงผู้ใหญ่ชอดอนาคตไม่รอดหรอกไอ้เด็กร้าย
ดูเพื่อน โอ้โห
แกเอางี้เอางี้แกถ่ายฉันฉันก็ถ่ายแกดูสิใครจะแน่กว่าใคร
เด้ดูสินางป้าแซงคิวเด็ก
โอ้ไอเด็กเล็กเถียงผู้ใหญ่
โอ้ยเกิดก่อนแล้วไงล่ะป้า
ไอเด็กบ้ามันไม่ยอมใคร
ฮ่าฮ่า
นี่
นักเรียนเถียงไม่เลือกหน้าไอเด็กนักเรียนเถียงไม่เลือกหน้า
นี่ยายคุณป้านี่ก็ช่างร้าย
เดี๋ยวใครเป็นใครเนี่ยฮะ
ลอง
เฮ้ยสับสน
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วโอ้ยใจเย็นๆเลยทั้งคู่หยุดไรสักครู่ก็จะได้มาเยอะการถ่ายและคนอื่นนั้นประจานกันทางออนไลน์
แกะ อ้าว
มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำจะต้องรับกรรมทางกฎหมายความเป็นส่วนตัวจะถูกละเมิดมันอาจจะเกิดคดีความได้
ได้ยินไหมพี่วินเขาสอนงั้นลบคลิปก่อนอะลบไป
อ้าว
ลบเลยลบเลย
ป้านั่นแหละแล้วต้องลบก่อน
อ้าว
จะให้เด็กสอน ใช่ไหม
โอ้
โอ้ย
ย เอาละไม่ต้องเถียงกันลบพร้อมกันเลยดีไหม ถ้าไม่ลบทั้งป้าทั้งน้องเดี๋ยวผมจะฟ้องว่าเขาให้เพราะในคลิปนั้นมีผมอยู่นี่ไม่ได้ขู่นะผมฟ้องได้ลบเลย
มีด้วย งั้นเรา ก็ลบคลิปกันนับ1 ถึงล้านแล้วก็เริ่มลบได้
โอ้โห
โอ้ย ถึง3แล้วก็พอแล้วป้าถึงล้านชาติหน้าจะได้ลบไหม
นั่นดิ
โอ้
ลบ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 เลย
ลบลบลบ
อ่ะ
อ้าว1 2 3 ลบ
เอาลบ ลบ
ป้าก็ทำตัวไม่ถูกนะรู้เปล่า
โอ้ใช่ใช่ใช่ป้าไม่ดีเองอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ป้านี่แหละผิดเองวางตัวนักเลงอะทำตัวยิ่งใหญ่ต่อไปป้าอาจจะไม่รีรอทำดีทั้งในจอและก็นอกจอได้
แซงคิ้วเด็ก ใช่แล้วครับป้าไม่ควรดื้อเพราะว่ามันมีสื่ออยู่รอบกาย
ใช่
ควรเป็นตัวอย่างให้เยาวชนจะได้สร้างคนก็ให้ดีได้มา
งั้นหนูไปก่อนเลยจ้า
ขึ้นลูกขึ้น
เดี๋ยวคุณป้าจะรอคันต่อไป
มาเดี๋ยวไปส่ง
ไม่เป็นไรแล้วละป้าผมไม่น่าจะไปเรียนได้อีกนะ
เอา โดดโรงเรียนนะใช่ไหมแกฮันแน่ฮันแน่เจ้าเด็กร้าย
เอา
โดดเรียนอะไรล่ะเถียงกับป้าจนไปสายถ้าผมไปเรียนตอนนี้คงถูกครูตีก้นลาย
เอชา เอชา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 น้อยแม่
เป็นแบบพี่เท่งเลย
ต้องระวังเดี๋ยวนี้นะมันมีเรื่อง
ต่างคนต่างไม่ยอมไงไอ้ป้าก็ไม่ยอม
เอาสิเอาสิเอาสิ
มาสิ
เอาสิเอาสิ
มาสิก็ทำก่อนสิ
อ๋อนี่จะถ่ายเป็นหลักฐานนะ
ต่างคนต่างถ่าย
หนูก็ถ่ายเห็นไหมก็เกิดเรื่อง
สุดท้ายถ้าเราไม่เข้าใจไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายทางโซเชียลเนี่ยเผลอๆนั้นมีความผิดนะฮะ
ก็ฟ้องร้องกันเสียเวลาอีกนะ
เสียเวลา
อย่างน้อยคุณก็เสียเงินแล้วเนี่ย ค่าแบตเนี่ย
แล้วจริงๆสุดท้ายพอถ่ายปุ๊บเนี่ยไปถ่ายรูปไปได้แล้วนะ
ฮะ
ทำไม
เมมเต็มไงอัด 2 ชั่วโมงกว่า
เมมเต็ม
คือไปห่วงเรื่องเมม
เรื่องเมมสำคัญนะ
ไม่ห่วงเรื่องจะฟ้องร้องกัน
ไม่แล้วเมมสำคัญ
เอา โลกโซเชียลเอาไปใช้ให้ถูกหลักหลายคนร่ำรวย
อ่ะ ดี
ครับ
จากโลกโซเชียลนะ
ใช่ฮะ
หลายคนก็มีคดีความจากพวกนี้แหละ
โซเชียลเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราใช้ในทางที่ถูกแล้วกัน
ศึกษาข้อมูลให้ดี
ครับผม
ครับผมเจอกันทุกวันอาทิตย์ครับผมตอนโด่ง 10 โมงตรงทางช่อง Workpoint กดหมายเลข23คุณพระช่วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ